โหเกือบไป นี่ลูกนี้โอ้ยลอดดักมาดักได้อยู่โอ้โหแข่งขันของเรา บอลนะโอ้โหนี่อาจารย์หมูของเรานะนี่นักเตะเดินสายเหมือนกันล่าสุดนี่ไปเข้ารอบแปดทีมมาที่ พังงาหรือภูเก็ตเนี่ยอาจารย์หมูของเราเนี่ยทางทีมรองข้าวนะเนี่ยทางรองเท้าสีขาวนะฮะโอ้โหนี่ของเราอาจารย์หมูไม่ธรรมดาคนนี้ นี่แกผ่าเข่าเมื่อต้นปีนะฮะแต่แกกลับมาได้เฉยฮะโอ้โห แสดงว่าแกมีวินัยในการดูแลเข่าอย่างดีนะอาจารย์หมูของเรานะฮะ โอ้โหนี่อย่างน้อยนะนี่อย่าเลยนะอาจารย์หมูของเรานี่ต้องถ่ายรูปเยอะๆหน่อยนะเดี๋ยววันนี้อาจารย์หมูแกจะได้ไป ได้มีรูปถ่ายไปโพสต์ฝากให้นักเรียนนักศึกษาได้โยนโอ้ยก็ลุ้นให้หมายเลขสามของเรานะทางรัตนวิทย์นะได้ลงสนามนะฮะ หมายเลขสามของเรานะเอกอมรนะปินอมรนะฮะ เราทุกคนก็ลุ้นกันอยู่ว่าแกจะได้ลงสนามไหมฮะวันนี้นะ แต่แกปอดอะไรนะ พวกบอกว่าปอดแหกฮะเอ้าลูกนี้เป็นไงยิงโอ้ยิงเอ้า นั่นแกทำอะไรฮะเนี่ยแกคืนผู้รักษาประตูเฉยฮะ อ้าวล่อเต็มข้อเลยฮะ บอลได้ดำอยู่ที่ตรงกลางหรือพี่วุฒิพี่วุฒิไล่บอลไหลออกมาที่ฝั่งขวาได้เป็นยังไงออกออกออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของทางพี่จวบ พี่จวบได้บอลเอาแล้วครับอาจารย์หมูวิ่งมารับบอลที่ตรงกลางยิง อุ้ย บอลยังได้อยู่ที่ตรงกลางที่อาจารย์หมูอาจารย์หมูพาบอลไปเองขึ้นไปทางฝั่งขวาไหลไหมอ๋อได้อยู่ที่พี่วุฒิพี่จวบบอลชิงจังหวะออกมา บอลเข้าไปเบิ้ลหนึ่งจังหวะติดพี่ดำได้บอลอยู่อา โอ้โหแกจะรีบไปไหนฮะพี่ดำเนี่ยโอ้โห โอ้โหแกจะรีบไปไหนฮะเนี่ยโอ้นี่เซตบอลกันสวยๆจังหวะแกไม่เซตนะแกเตะทิ้งอย่างเดียวเลยฮะ ไม่เข้าใจแกเหมือนกันฮะ โอ้โหหมายเลขสี่ของทางรัตนวิทย์นะ อ้าว go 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 แกไม่เซตนะแกเตะทิ้งอย่างเดียวเลยฮะนี่ฮะของเราฮะ
โอ้โห ไม่เข้าใจแกเหมือนกันนะ
พี่ดำมาแกเตะทิ้งอย่างเดียวเลยแกไม่เซตบอลนะผมไม่เข้าใจแกเหมือนกันฮะ
โอ้โหหมายเลขสี่ของทางรัตนวิทย์นะ อ้าว
โอ้โหเสียดายแทนนะ
go
เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาได้มาทางฝั่งขวาออกไปที่จานหมูจานหมูได้บอลจานหมูล็อกมาหนึ่งจังหวะตัดจังพาไปได้อยู่ได้อยู่แกทำไง เปลี่ยนไปทางฝั่งซ้าย ที่พี่ไก่โอ้โหนี่พี่ไก่ได้ลงสนามแล้วพี่กุ๊กไก่ของเรา โอ้โหนี่บอล